สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญ
ผ่านต่อมีอีกมาอีกเด้อ
วันอาสาฬหบูชา ที่วัดบวรมงคล
โอ้ เสียสยองเรา
บ้านปากห้วยฝาง ตำบลวังเพิ่ม
เห็น มาแล้วแล้วคาถา
อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นค่ะ
โอ้ ดีแล้วดีแล้ว อาจารย์ เวลา พอที่ลงไปถวาย คอยทยอยไปถวาย ค่าไฟค่าน้ำกันเด้อทั้งเลขาสทเพิ่น เป็นผู้ เราบอกว่าเราใกล้ผู้หญิงบ่ได้ วัดเรา มีสอง <laughs> ผู้สาม มาบ่ได้ อยู่ในอาสมว่ามันวัดว่านั่นมันสมัย ใหม่แล้วสักว่า
บ่ได้มาหนูใส่เสื้อบ่ได้ เสื้อผ้าหนูฟิต
ทั้งว่า อาจารย์สิงห์อย่างเพิ่นโอ้ย
ขอให้ทุกท่านได้รับแต่ความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงค่ะ